สวัสดีครับกลับมาพบกับ TAZAWA อีกหนึ่งครั้งนะครับผมวันนี้นะครับกลับมาเจอกันเราก็มีผลิตภัณฑ์ดีๆมานำเสนอนะครับผมวันนี้นะครับเราจะมารีวิวรถพรวนดินรุ่น TAZ 680 นะครับความพิเศษของตัวนี้พิเศษยังไงบ้างตัวนี้ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าความพิเศษของมันเนี่ยเป็นแบบ 2 in 1 2 in 1 ยังไงตัวนี้นะครับจะสามารถได้ทั้งพรวนดินและสาดดินนะครับผมการทำงานของเขานะครับมาจากกำลังเครื่องยนต์นะครับตัวนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์1สูบ7แรงม้านะครับและก็ยังไปมากับระบบส่งกำลังด้วยสายพานซ่อมแซมง่ายนะครับผมทนทานต่องานหนักตอบโจทย์ทุกพื้นที่การใช้งานนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเครื่องยนต์ตัวนี้รถไถคันนี้รถพรวนดินคันนี้จะมามีความพิเศษยังไงเดี๋ยวเรามาชมกันครับ สำหรับตัว TAZAWA TAZ 680 ตัวนี้นะครับมีความพิเศษยังไงเรามาเริ่มกันที่เครื่องยนต์กันก่อนเลยนะครับเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์1สูบ7แรงนะครับและยังมีตัวกรองอากาศเป็นกรองอากาศแบบ3ชั้นด้วยตัวสายพานนะครับเป็นระบบส่งกำลังแบบสายพานตัวนี้นะครับใช้ระบบส่งกำลังแบบสายพานสำหรับเกียร์นะครับเกียร์เนี่ยจะแบ่งเป็น2ส่วนนะครับส่วนที่1เป็นส่วนของการขับเคลื่อนส่วนที่2เป็นการส่วนของการใช้งานการพรวนนะครับสำหรับระบบขับเคลื่อนเนี่ยจะมีตัวอักษรอยู่ที่เกียร์ให้เราดูนะครับมีอยู่4ตัวด้วยกันคือ F N S R นะครับสำหรับตัว F เนี่ยเป็นการเคลื่อนที่ไปด้านหน้านะครับโดยการใช้กับล้อยางตัว F เนี่ยคือเวลาเราจะใช้งานนะครับเวลาเราจะเคลื่อนเครื่องยนต์ TAZ 680 ตัวนี้ไปใช้งานในพื้นที่จริงเราต้องใช้ล้อยางก่อนเราจะเดินหน้าด้วยการใช้เกียร์ S สำหรับเกียร์ N เป็นเกียร์ว่างนะครับสำหรับเกียร์ S เนี่ยเป็นการใช้งานจริงลงพื้นที่จริงใช้กับล้อเหล็กในการลงพื้นที่พรวนดินแล้วนะครับเป็นการขับเคลื่อนนะครับเป็นกับการขับเคลื่อนใช้งานจริงเราต้องใช้เกียร์ S สำหรับเกียร์ R เป็นเกียร์ถอยหลังนะครับและสำหรับเกียร์ที่ใช้ในการใช้งานด้านการพรวนนะครับก็จะมี2เกียร์ให้เลือกด้วยกันเกียร์ที่1คือเกียร์ไว้ใช้ไว้พรวนนะครับและเกียร์ที่2เอาไว้ใช้ในการ ยกล่องนะครับผมเอาไว้ใช้ในการยกล่องนะครับตัวเกียร์สามารถปรับได้ง่ายๆสบายๆสำหรับตัวแฮนด์นะครับตัวแฮนด์เนี่ยก็จะมีระบบในการใช้งานอีกนะครับก็จะมีอีกอยู่ประมาณ5จุดนะครับจุดแรกเลยตรงนี้นะครับคือการ on off นะครับสวิตช์ on off คือการ start เครื่องยนต์นะครับในการทำงานนะฮะในการทำงานของแต่ละครั้งในตัวนี้ใช้ในการ start เครื่องยนต์นะครับและตัวเครื่องนะครับเราสามารถเร่งเครื่องหรือเบาเครื่องได้ด้วยสวิตช์ตัวนี้ นะครับเป็นการดันเปลี่ยนนะครับเป็นการดันเปลี่ยนแบบนี้ทำให้เราสามารถเร่งเครื่องยนต์ในการทำงานได้หรือว่าจะเบาเครื่องได้นะครับระบบส่งกำลังด้วยสายพานนะครับเวลาเราใช้งานจริงนะครับสายพานเนี่ยจะไม่ทำงานเราจะต้องมากดก้านตรงนี้ลง เพื่อให้สายพานมันทำงานนะครับเข้าเกียร์เป็นตัว S แล้วเราก็เดินใช้งานได้ปกตินะครับในการพรวนดินหรือสาดดินในแต่ละครั้งนะครับ และยังมีการตัวแฮนด์เนี่ยยังสามารถปรับระดับได้ให้เหมาะตามความเหมาะสมของแต่ละคนนะครับจะมีอยู่2ข้างนะครับด้านซ้ายและด้านขวานะครับสำหรับด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นการปรับระดับความสูงของแฮนด์ นี่นะครับ ปรับระดับความสูงของแฮนด์ นะครับ สำหรับด้านขวานี่เราจะใช้เอาไว้เลี้ยวรถนะครับด้านขวานะครับด้านนี้นะครับเรากดลงไปนะครับกดลงไปเสร็จเราก็จะหมุนได้ หมุนตัวแฮนด์นี้ได้นะครับ หมุนได้ ในการทำงานของแต่ละที่นะครับเราต้องการให้การพรวนดินเนี่ยมีความต่ำสูงไม่เท่ากันตัวรถนะครับยังสามารถปรับเพื่อใช้งานให้เหมาะสมกับพื้นที่ในแต่ละพื้นที่ของผู้ใช้งานจริงได้นะครับตัวนี้นะครับจะเป็นตัวปรับระดับความสูงความต่ำของใบพรวนด้านล่าง นะครับนี่ฮะใบพรวนนะครับและตัวปีกตัวนี้นะครับก็ยังสามารถปรับได้ให้ตามหลักการ ถูกการใช้งานของแต่ละกิจกรรมในการใช้งานนะครับสำหรับอุปกรณ์ต่างๆนะครับก็ด้านหน้าเลยนี่นะครับ เหมือนที่บอกครับว่าตัวนี้เขาจะให้ล้อมา2รูปแบบนะครับคือล้อยางเนี่ยเอาไว้ใช้งานในการเคลื่อนที่ไปในพื้นที่ที่เราจะใช้งานจริงนะครับแต่ล้อเหล็กเนี่ยเห็นไหมครับมันจะมีใบเหมือนใบตะกุยนะครับเหมือนใบตะกุยดินนะครับตัวนี้ก็จะใช้เวลาที่เราลงไปพื้นที่จริงแล้วและเราจะทำการไถแล้วเราจะต้องเปลี่ยนเป็นล้อเหล็กตัวนี้นะครับ เหมือนที่ผมบอกครับว่า ตัว TAZ 680 เนี่ยสามารถทำงานได้แบบ 2 in 1 ไม่ว่าจะเป็นการพรวนหรือไถสาดนะครับเขาก็จะมีใบมาให้เรา2แบบนะครับใบแรกที่ติดอยู่กับรถตัวนี้นะครับเป็นใบพรวนดินใบพรวนดินเนี่ยครับจะมีอยู่3ชุดนะครับ3ชุดนะครับ3ชุดนะครับในอยู่ในไอ้นี่เขานะครับและก็ยังมีใบที่เอาไว้ยกล่องนะครับใบยกล่องนี่จะมี5ใบนะครับ สำหรับการใช้งานของเขาก็ง่ายๆอย่างนี้ครับเดี๋ยวเราไปชมการใช้งานจริงในคลิปวิดีโอครับ